คืออนาคตของชาติ เยาวชนคือสมบัติอันล้ำค่าของแผ่นดิน ผมจึงให้ความสำคัญกับการพัฒนาศักยภาพของเยาวชน สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้กระผมนายณัฐกิจวงแหวน อายุ สิบเจ็ด ปี ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนมหาวชิราวุธ จังหวัดสงขลา ผมคือหนึ่งในเยาวชนที่พร้อมพัฒนาตัวเองเพื่อชุมชน สังคม และประเทศต่อไปครับ ส่วนหนึ่งของกระบวนการนั้นคือการที่ผมได้เป็นคณะกรรมการนักเรียน โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาตำแหน่งฝ่ายกิจกรรม การที่ผมได้เป็นคณะบริหารสภาเด็กและเยาวชนอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาหัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์ ประธานชมรมนักศึกษาและเยาวชนอาสา โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาอนุกรรมการครอบครัวพอเพียงธนกิจประชาธิปไตยและที่ผมภูมิใจหนึ่งอย่างนั่นคือการได้เป็นหัวหน้าห้องเรียนไทยสังคมศึกษานิติศาสตร์รัฐศาสตร์ในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายทำกิจกรรมต่างๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันทักษะทางด้านวิชาการ การประกวดนวัตกรรม คลิปค่าย และการทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวม ด้วยเหตุผลในการใฝ่รู้ใฝ่พัฒนา นี่คือจุดประสงค์ของผมในการได้เป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงในสังคมไทย เยาวชนสามารถมีส่วนร่วมทางการเมืองได้โดยการติดตามศึกษาและแสดงออก ติดตามในการกระทำงานของภาครัฐ ศึกษาในสิ่งที่ภาครัฐกระทำและแสดงออกอย่างมีวิจารณญาณ เห็นได้ชัดจากเยาวชนในกลุ่มพื้นที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาที่ได้ติดตามนโยบายนิคมอุตสาหกรรมนำไปสู่การศึกษาข้อดีและข้อเสีย และแสดงออกอย่างมีวิจารณญาณว่าสิ่งนั้นมันจะเป็นผลเสียต่อพื้นที่ของเรามากกว่า ชนจะยังไม่สามารถมีสิทธิเลือกตั้งแต่เยาวชนก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาและขับเคลื่อนประเทศได้ ผมเองจึงอยากเป็นส่วนหนึ่งของยุวชนประชาธิปไตยในการพัฒนาทักษะของเยาวชนเพื่อประเทศไทยของเราต่อไปครับ